สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะฮะ วันนี้อยู่กับคุณไม้นะฮะ ไม้กับแดนนี่อยู่ด้วยกันนะ Shimano Nexave พูดถูกไหม
ใช่แล้ว
อ่า Nexave นะฮะ ตอนนี้ที่เข้ามาทำไมเราไม่สลับงี้เนี่ย <laughs> อ่ะ เข้ามามีเบอร์ สองพันห้า เอช จี C สามพัน เอช จี เอช จี นี่รอบเท่าไหร่ละ
รอบหกครับ
รอบหกละ หกจุดสอง วะ หรือว่าหก
น่าจะหก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยดู
อ๋อหกสอง
มา C สามพัน เอช จี แล้วก็ตัว สี่พัน เอช จี C สามพัน นี่ body เท่า สองพัน ใช่ไหม
สองพันห้าสิ
อ่า เท่า สองพันห้าร้อย นะฮะ ตัว C นะ เป็น Compact นะครับ สองพันห้าร้อย เอช จี C สามพัน เอช จี แล้วก็ สี่พัน เอช จี นะครับ ใส่แมสเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ พูด พูดไม่ถนัดเลย อ่ะ มาดูเบอร์ สองพันห้าร้อย เอช จี คุณไม้แกะ เดี๋ยวเราจะดูหลังกล่อง อ๋อ อยู่ข้างกล่องนี่ไง นะครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย เอช จี นะฮะ รอบอยู่ที่ หกจุดสอง แรงเบรกอยู่ที่ สี่ กิโล หรือว่า เก้า ปอนด์นะฮะ น้ำหนักตัวรอกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม ลูกปืน สามบวกหนึ่ง หมุนเก็บสาย หนึ่ง รอบ หนึ่ง รอบนะครับ เก้าสิบเอ็ด เซนนะครับ สายตามที่เห็น แปด ปอนด์ ใส่ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ หลานะฮะ ถ้าเป็นหน้าตัด ศูนย์จุดสองห้า หน้าตัดสายนะฮะ ศูนย์จุดสองห้า ใส่ได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร อืม ตามนี้ เบอร์ สองพันห้าร้อย เบรก สี่ กิโล ฝาหน้านี่มันเหมือนตัวพี่ๆ พวก สตาติกเลย
อืมจะสองเดียวกันครับ
เออ ทรงเดียวกัน สีตามที่เห็นเลย สีแบบสดๆ อย่างเงี้ย ออกแดดยิ่งสวยนะไม้
ใช่ครับ
สีน้ำเงินนะ Nexave รุ่นใหม่รุ่นนี้นี่คือถือว่าทำสีออกมาได้สวยงามเลยนะไม้
ใช่เลยครับ
นะ ตัว สองพันห้าร้อย เอช จี เบรก สี่ กิโล รอบ หกจุดสอง เดี๋ยวเราหมุนรอบๆ ขานี่เป็นอะไรอ่ะ กาไฟนะ
ใช่เลยครับ
อ่า ตัวนี้เขียนว่าอะไรครับ โอ้เขาปั๊มลงอย่างนี้เลยนะ มาเลเซียนะฮะ
ใช่แล้ว
นะครับ อืม เบาเบา น้ำหนักเบา น้ำหนักเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ กรัม หนักกว่าหยดน้ำไปนิดนึงอ่ะ
ใช่แล้ว
อืม แขนสวย แขนทรง robot นะฮะ knob ตัวนี้ก็ให้มา น่าจะต้องไปอัพเกรดลูกปืนคนเดียวนะฮะ สามบวกหนึ่งนี่การตีกลับนะ
แล้วเลย
ลูกปืนประคองแกนตรงนี้ซ้ายขวาใช่ไหม แล้วก็เฟืองด้านในไหม น่าจะนะ ตรงนี้มีแน่
อืม น่าจะมีนี่
หนึ่ง สอง
อืม
สาม
นี่หนึ่งสองสาม
อ่า นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเบรกกันหน่อยดีกว่า โอ้ เสียงก็โอเคนะ
ใช่เลยครับ
ไหนเปิดฝาสิ <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยนี่จะบอกว่าช่วยแกะน็อตจับที่มือหมุนให้หน่อยครับ มีลูกปืนไหมครับ แกะได้ไหมครับ เปลี่ยนได้ไหมครับ
ไม่ไม่ ไม่มีลูกบอลแน่นอนครับ
อ่า ไม่มีลูกปืนแน่นอนนะฮะ
อันนี้เป็นบูทแน่ๆครับ
อ่า นี่นี่ดูฝา ตามนี้นะครับ ฝาเป็นแบบนี้ ความบางของฝา แต่จับหมุนนี่ถนัดมือเต็มมือเลยนะ คุณไม้ง่วงนอนนะ
ใช่แล้ว
คลิปที่แล้วก็ง่วงนอน คลิปนี้ก็ง่วงนอน เดี๋ยวคลิปหน้าหลับโชว์เลยครับ <laughs> นะ โอ้โห ภาพเบรก อ่ากลางคืนไม่นอน
ดูนางอ่ะ
ดูแต่หนังครับ ชิมาโน่นะฮะ spool เบามากเลยอะ
มาอยู่ครับ
นี่ครับ ตัวทำให้เกิดเสียงนะฮะ ตัวนี้นะ โอเค สวย สวยงาม spool ก็ตามราคา
ใช่แล้ว
ก็ไม่ได้หนักนะไม้ถือว่าเบาอยู่นะครับ
ไม่น่าไม่น่าครับ
มาดูครับ อ๋อ เฟืองคลิกเสียงเป็นแบบนี้ละ
ใช่แล้ว
ถ้าเป็นรุ่นอื่นนี่เป็นแผ่นบางๆ เป็นเฟืองเหล็กอะนะ
ใช่แล้ว
เออ แต่ตัวนี้เป็นเฟืองแบบนี้แล้วนะฮะ ไหนเราลองหมุนหมุนขึ้นดิ ขอดูแกน อ่า ดู แกนนี่เป็นเหมือนสแตนเลสเลยอะ แกนถือว่าแกนใหญ่อยู่นะไม้
ครับ
แกนใหญ่นะฮะ สวยงาม ตัวนี้ประกันของอะไร
มอกกะลีครับ
มอกโกลี่นะฮะ อืม อ้าว ทราย ทราย เพราะว่าลืมเสียบไมค์ ไม่ได้ยินเสียงเรา ได้ยินแต่เสียงไม้ อ่ะ ผ่านไปเบอร์ สองพันห้าร้อย เอช จี ไม่พูดนานละ รวดเร็ว ต้องเร็ว เบอร์ สามพัน ขึ้นมา body เดียวกันกับเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ body เดียวกัน ต่างกันที่ spool
โอ้
spool knob knob จับนะครับ
แล้วก็ นอบ
knob จับเป็นตัว T นะครับ knob จับตัว T ตัวนี้จะไม่มีสวิตช์ one way ละ
ไม่มีไม่มีครับ
สวิตช์เขาเรียกว่าอะไร ตีกลับนะ
ใช่แล้ว
อ่า ตัวนี้ก็ลื่นนะครับ
ลืมครับ
จับได้เต็มมือ คุณไม้เขาเตรียมถอดฝาออกมาให้ดูอีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้เถียงมันเหมือนกันครับ
อ๋อ เหมือนกัน เหมือนกัน ด้านในเหมือนกัน แขนทรง robot สวยนะ ตัวนี้แขนกว้างก็ทรงสวยมากนะ Nexave Shimano Nexave ตัวนี้มาดูสเปคกันคร่าวๆนะฮะ เบอร์ สามพัน เอช จี นะครับ รอบ หกจุดสอง แรงเบรกตัวนี้ สามพัน ขึ้นมา เก้า กิโลแล้วนะไม้
ใช่ครับ
เก้า กิโล น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม ลูกปืน สามบวกหนึ่ง หมุนเก็บสาย หนึ่ง รอบอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เซนนะครับ ดูการจุดสายครับ หน้าตัด ศูนย์จุดสองห้า ใส่ได้ถึง สองร้อยสิบ เมตร ศูนย์จุดสองห้า ก็ หนึ่งจุดห้า พี อี หนึ่งจุดห้า พี อี สอง ประมาณนี้ไหม
ปีสองครับ
อ่า ประมาณนี้นะ ใส่ได้เยอะเลยนะ
เยอะครับ
เออ เยอะเยอะ ก็ใส่ พี อี ได้สองม้วนอ่ะ ก็ต้องดูหน้าตัดอีกทีนะ แต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นสาย แปด ปอนด์ ใส่ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลาเลยนะ กับ C สามพัน HG นะนะเบรกเท่าไหร่ครับ บอกไปแล้วนะครับ เก้า กิโลครับ <laughs> อ่ะ ตามมาด้วยเบอร์ นี่ มาใหม่ใช่ไหม
ใช่นี่เบอร์ที่ออกมาครับ
เพราะรอบรอบที่แล้วไม่มีเบอร์ สี่พัน ใช่ไหมไม้
ใช่แล้วไม่มีครับ
เออ เพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งผลิต spool ออกมาใหม่ <laughs> สินค้าเพิ่งเข้านะ สินค้าเพิ่งเข้า เราได้มารอบนี้ ดูตามที่เห็น knob เป็น knob ตัว T นะฮะ แขนทรง robot สวิตช์ one way ไม่มีนะครับ spool ใหญ่ขึ้นแน่นอน แล้วก็เบอร์ สี่พัน ตัว body จะใหญ่ขึ้น
ใช่ขึ้น
นะ body เป็นกราไฟต์ กราไฟต์นะ
ใช่แล้ว
เออ Made in Malaysia ขาก็ใหญ่นะ
ใช่
ถือว่ากลางๆมาตรฐาน ต้องบอกว่ามาตรฐานนะครับ อันนี้เป็นแขนเสียบไหม
ขึ้นเสียบครับ
แขนเสียบไม่ใช่เกลียวนะ
ใช่แล้ว ไม่ใช่เกียวครับ
อ่าแขนเสียบนะครับ ตัว Nexave นี่นะครับ เบอร์ สี่พัน HG spool ใหญ่ขึ้น body ใหญ่ขึ้นนะครับ แขนทรง robot มาดูครับ รอบตัวนี้เบอร์ สี่พัน รอบจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด นะฮะ เป็น HG แต่ ห้าจุดแปด
ใช่ระบบระบบมันไหลขึ้นใหญ่ขึ้น
ฮะ อะไรนะใหญ่
พอมันใหญ่ขึ้นครับใหญ่ขึ้น
อ่า เพราะว่ามันใหญ่ขึ้น เฟืองมันก็ต้องใหญ่ตามนะฮะ ตัวนี้เบรกให้มาถึง สิบเอ็ด กิโลนะฮะ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยห้า กรัม ลูกปืน สามบวกหนึ่ง หมุนเก็บสายหนึ่งรอบก็เก็บสายได้เยอะขึ้นก็เป็น เก้าสิบสาม เซน จากอ่ารุ่นน้องๆนี่ก็จะเป็นประมาณ เก้าสิบเอ็ด เซนนะฮะ มาดูครับ สายสายไนลอนโมโน สายสายอะไร สาย เอ็น ใช่ไหม
ใช่แล้ว
หน้าตัดถ้า ศูนย์จุดสามศูนย์ ใส่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะฮะ หรือว่า สิบ ปอนด์ใส่ได้ สองร้อย หลา ตามนี้ Nexave เบอร์ สี่พัน HG สองพันห้าร้อย สามพัน สองพันห้าร้อย กับ สามพัน นี่คือ body เท่ากันนะ ต่างกันที่ที่ spool นะครับ แล้วก็ในเรื่องของแรงเบรกเบอร์ สองพันห้าร้อย กับ สามพัน เนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อย เบรกมันจะอยู่ที่ สี่ กิโล เรามาสรุปง่ายๆนะ รอบ หกจุดสอง สี่ กิโลนะ เบอร์ สองพันห้าร้อย แต่ถ้าเป็นรอบอ่าเบอร์ สามพัน C สามพัน เนี่ย คือมันเป็น body เดียวกับเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ น้ำหนักของ C สามพัน เนี่ย แรงเบรกก็จะอยู่ที่ เก้า กิโล รอบ หกจุดสอง เท่ากันนะ สองตัวนี้รอบเท่ากัน ต่างกันที่แรงเบรก แล้วก็ต่างกันที่จุสาย
ใช่
แล้วต่อมาคือตัวล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งได้มานี่นะครับ ก็จะเป็นตัว Shimano Nexave เบอร์ สี่พัน HG HG จริงๆ นะ ตัวนี้ เอช จี หมดเลยนะ เอช จี ตัวนี้จะอยู่ หกจุดสอง นะ แต่ตัวนี้ เอช จี รอบจะอยู่ที่ ห้าจุดห้าจุดแปด เบรกก็จะมาอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลนะครับ น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้สรุปง่ายๆเลย ลูกปืน สามบวกหนึ่ง เหมือนกันหมด เหมือนกันหมดทุกตัวนะ สามบวกหนึ่ง นะ ต่างแรงเบรก ต่างกันที่จุสาย ต่างกันที่เนี่ย สองตัวนี้ body เท่ากัน แต่ตัวเนี้ย body จะใหญ่ มาแล้ว ปิดท้ายเลย
ครับ
สรุปกันของเรื่องราคา ราคาเบอร์ สองพันห้าร้อย เอช จี
อยู่หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะ เบอร์นี้นะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตามมาด้วย C สามพัน เอช จี ราคาอยู่ที่
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ตามมาด้วยราคา เออ ราคา Nexave เบอร์ สี่พัน เอช จี ราคาอยู่ที่
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ค่าจัดส่งชิ้นละ แปดสิบ บาทนะฮะ ตามนี้นะ สนใจก็สอบถามหรือว่าสั่งซื้อกันเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อรายละเอียดอยู่ข้างล่างนี้นะครับ นะ เดี๋ยวไปกันก่อนครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลา ร้านอยู่ที่ไหนคุณไม้
อยู่สาร
ประเทศไทยไม่เอานะ
<laughs> อยู่สารพีเชียงใหม่ครับ
อ่า อยู่เชียงใหม่นะฮะ เส้นต้นยางสารพีนะครับ ใกล้แยกกองทรายนะ เดี๋ยวสอบถามกันเข้ามา เพราะว่าบางท่านนี่เขาก็กลัวไง ว่ารอกเป็นของจริงหรือเปล่า ชิมาโน่ที่ร้านเรามีแต่ของจริงไม่มีของก๊อปนะฮะ
อ๋อทุกทุกอย่างเลยแหละของจริงครับ
<laughs> ทุกอย่างมีแต่ของจริงนะ คือถ้าเป็นของจีนจริงๆอ่ะ ที่เป็นไม่ใช่แบรนด์พวกชิมาโน่ไดว่า
อืม
หรือว่าพวกอะไรนะ จะมีหลายๆยี่ห้ออ่ะ
ครับ
ถ้านอกจากนั้นเราก็ไม่ได้เอามานะครับ อันนั้นก็ถามว่าก๊อปไหม มันก็ไม่ได้ก๊อปนะ เออ แต่นี่ของแท้ครับ มีประกัน ประกันของอะไรนะ
มอกกะลีครับ
มอกโกลี่ ของชิมาโน่จะมีกี่ประกัน มอกโกลี่กับของอะไรนะ
มีมี อีสเทิร์นครับ
อีสตัน ที่เป็น True Service นั่นใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่า นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน เตือนไว้ก่อน แล้วสุดท้ายมาก็จะบอกว่าการสั่งซื้อ Shopee หรือว่า Lazada ขอให้ดูเช็คร้านค้าให้ดีนะครับ การสั่งซื้อให้ดูชื่อนะครับ ชื่อของร้านค้านะ ถ้ารูปภาพ อ่า ถ้ารูปภาพแล้วก็การติดตามหรือว่าการกดดาวเยอะนะครับ ให้สั่งซื้อแบบนั้นเอานะ อันไหนที่ไม่มีกดดาวหรือว่าคนติดตามไม่มีนะครับ แล้วก็เอารูปร้านไปโพสต์ขาย ตอนนี้เว็บปลอมเพจปลอมมีเยอะนะครับ ขอแจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับ อืม จะสั่งซื้อก็ทางร้านได้ สอบถามมาทาง YouTube ของแดนนี่ได้นะครับ หน้าตาแดนนี่เป็นอย่างนี้ อันนี้คุณไม้นะ อันนี้คุณไม้นะ อันนี้แดนนี่นะ <laughs> ดูไว้จะมีกันอยู่แค่นี้นะครับ จะมีกันอยู่แค่นี้นะ คือตอนเนี้ยมันมีแอบอ้างกันเข้ามานะ ผมก็เลยต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้าอยากเห็นรูปเปิดวิดีโอคอลกับผมอะ่ะ ตัวจริงเสียงจริงแน่นอนครับนะ หลายลูกค้าเจอมา สองสาม รายแล้วนะ อันนี้เตือนให้ระวังไว้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ